สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ฝนตกคือเก่าพี่น้องวันนี้ <laughs> มื้อที่ห้าแล้วนี่ ฝนตกลิ่นอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพี่น้องก็เลยว่าสิไปเฮ็ดกินกินข้าว
ป้า มือที่หกได้ปะ
มื้อที่หกแล้วบ่
อืม
อืม สิไป
มือนี้วันที่สิบเจ็ด
อืม สิไปเฮ็ดอันนาผัดกะเพรากินพี่น้องรู้สึกว่าอยากกินผัดกะเพราพอดีว่ามื้อเช้านี้เขาสวนแล้วที่ไปย้ายต้นกะเพราออกจากต้นมักซิดานะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากกินกะเพรา
ป้าเขา ป้าอีลาฮะ อัน
ตอนนี้เดี๋ยวสิไป
อีลา
เก็บผักกะเพราก่อน
เขา
ก่อนอื่นสิไปเก็บผัก กะเพราก่อน เล็กหน่อย หากินข้าวแล้วตอนนี้เที่ยงเวลาสิบสองโมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปใส่ข้าวสวนคือเก่า ตอนงามักด้า ตัดแต่ ตกแต่งเอ้ยตอนแต่งกิ่งงามักด้า ตอนนั้นมันยาวก็ตัดออก ก็ ปลูกผักเขาคลิปแล้วก็ ย้ายต้นกะเพรา ฝนตก ห้อยลากไปนะเอาอันนี้ขังไว้เลยพี่น้อง มันหนามันหล่นแต่ในหัน แล้วทิพย์ก็ย้าย มักซิดาออก บ่แม่นย้ายมักดา บอกผิดๆถูกๆ ย้ายต้นกะเพราออกแต่นี้แล้วไปปลูกบอนใหม่ จักสิยั่งจักบ่ยั่ง ออกกันนี้ดินบ่ทันได้แป้งคืนซ้ำ มันย่างไปได้ สงสัยสิบ่ยั่งบ่จัง เหี่ยวให้เนี่ย นะเหี่ยว ยั่งก็ยั่งก็ยั่งบ่ยั่งแล้วก็แล้ว เก็บกะเพรากัน มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นกะเพราหมูทะเล บ่ได้กินดนเลยพี่น้องเห็นผักกะเพราแบบว่า บ่ได้ใส่ก็เลยว่า เอ๊ะเฮ็ดกะเพรากินก่อน บ่ได้เก็บดนละ หลายเดือนแล้วเด่นบ่ได้อยู่ก็สองเดือนกว่า กะเพราที่ซื้อมาปลูกกับกะเพราที่เก็บมาเองเก็บแบบว่าธรรมชาติมาต่างกันหั้นนะ ตัวนี้เป็นกะเพราธรรมชาติ ใบมันจะน้อยๆแล้วก็ หมกๆตัวนี้กะเพราซื้อ แต่ว่ากะเพราธรรมชาตินี่กลิ่นมันสิแห้งกว่าได้ไหมพี่น้อง กลิ่นแห้งเลย แห้งแบบว่าซุนดังเลยนะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ซื้อ ใบมันก็จะต่าง บ่อนนี้ที่ปลูกผักได้พี่น้อง ยังบ่ทันได้แล้วเทื่อตัวนี้
อือฮะ นี่กุ้ง เข้าไปเลยไม่เลย
สิกินผัดกะเพราทะเลพี่น้อง
ตะเปิดแล้วเออเห็นแล้ว ป้ามือ
นิชาดังไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผู้สวยก็ได้ นี่ผู้สวยได้พี่น้องเอ้ย มามามาป่าสิเฮ็ดมัน
เอาอันสีดำๆออกว่าปะ
อืม เดี๋ยวมาปรุงใส่ฟัง
ไปเอิญแม่ไปเมื่อเปลี่ยนเครื่องไปขยับขึ้นมา
ไปเอิ้นแม่มากินน้ำไป ไป มากินกะเพราอ่ะสิไว้
แม่แม่แม่กลับบ้านนะ
ไปเว้ยไปเปลี่ยนแป้มน้ำพร้อม
แม่บ่ได้เงิน คนคนตกได้
เป็นสภาพนั่นนี่ป่าเบิดให้กินน้ำได้นี่
นะ
ตอนนี้เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้องหายน้องเนยเมื่อเลยเดี๋ยวมาผัดกะเพราบัดนี้ น่าจะประมาณหนึ่งโมงแล้วตอนนี้หิวข้าว ไฟแรงมากเลย ต้องได้เอาออก บ่ได้ใส่เผ็ดหลายพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยสิกินนำ เด็กน้อยนี่แล้วมันกินได้อยู่
ไหนเลยได้ปะ
เผ็ดหลายบ่เผ็ดหลาย หม้อนี่มันต้องเป็นสีแนวนี้เด้อพี่น้อง ลงไปเลย ถ้าบ่ได้กินผัดกะเพราด้นเลย อยู่เวียงก็บ่ได้เฮ็ดกิน จะได้สุกพร้อมกัน ใส่ปลาหมึกลงไป เพราะว่าเนื้อหมูนี่เราก็ผักแล้วเด้ ลงไปเลย
เรียน
ซอสหอย พริกจี
อ่าน
น้ำตาลนิดหน่อยให้มันกลมๆ นี่ก็กุ้ง
พร้อมเลยปะขอบคุณค่ะ
กะเพราหลายๆพี่น้องใส่หมดนั่นแหละ <laughs> เยอะจริงๆ ทิพย์มักใบกะเพรา ทิพย์สิเฮ็ดข้าวผัดนำพี่น้อง เอาบ่ทันได้ใส่อัน ฟอกบัวใหญ่พี่น้อง จับไข่แม่ป่านไหม ลืมใส่ตอนข้าวผัดก็ได้
จังเลยปะ
สามหน่วย
ป้าขึ้นมา
สุกแล้วพี่น้อง
ตั้งไว้หรือเปล่า
แล้วแล้วพี่น้อง ผัดกะเพรากับ ไอ้ข้าวผัด
อืม พี่
โอ้นี่ข้าวผัดนี่ ข้าวผัดแซ่บๆนี่ อันเนี้ย พากันไปกัน บักรอด มั่วนี่บ่ยอมไป
หาย
พี่น้องกินข้าว อืม กินข้าว
อืม
น้อย ผักรอดมายังหลอด แสบอยู่วะคะ
ครับครับ อืมมันจะเข้า
นั่นแหละมาป่องให้ นี่นี่กินก่อนนี่ กุ้ง เด้อพี่น้องกินข้าว
มาจะเบิ่งโทรศัพท์ก็ไปกินข้าวมัน
อืมมาทำมันไงอ่ะ
ตัวอะไร บอก
กินข้าวก่อน นั่งนั่งนั่ง
อืมว่า
เมาแต่เบิ่งโทรศัพท์แต่บ่ได้กิน ที่มาตัว
นี่มันใหญ่หรอกงั้นมาค่ะ
แล้วเอาใจทุกว่า ไม่ได้หันหายไปอีกแล้วไม่ได้เชิญหันหาย แม่อย่าวะ
อืม ดื้อนะ
มา
มันสิบอกบ่เป็น
มา
ให้แต่
ยังไม่เหนียวเนี่ย
ไปได้ทางไทยก่อนกันนกว่าจะ
อืม
นกมันจะใจกินอยู่ไทยแหละว่า
โอ้ยเสื้อก็ใส่เสื้อทางเกณฑ์บ่
กินข้าวกินข้าว
อืม จักเขาเห็นไปเทิงกันเลย
กินข้าวแล้วจังเบิง
จะเอาตัวนั้นลงไปข้างอีกแกมัน เอาหยุดก่อนเอาใหม่
ไม่
กินข้าวแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิง แม่น้องนิวอยู่หลังบ้านกำลัง ตากปลา ได้ปลามาแล้วก็เอ้ยบ่แม่นตากเอ้ยก็แม่นแล้วตากปลาพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ตากด้วยแสงแดดนะ ค้างไฟเอาเพราะว่ามันบ่มีแดด <laughs> หลายมื้อแล้วพี่น้องที่มันบ่มีแสงแดดเลย ฝนตกหน่อยนึงมื้อนี้ฝนตกแห้งแต่ว่าตอนนี้ครึ้ม บ่ฮู้ว่าสิตกอีกบ่หรือว่าจั่งใดแต่ว่าครึ้มๆตอนนี้แม่นางนิวกำลังคั่วปลาปลาเอามาใหม่บ่นี่
ปลา
หรือเมื่อคืน
ตัวมาเมื่อเช้านี่คั่วก่อนเลยเด้กำลังย่างสิแล้วล่ะแล้วก็ตัวนี้ตัวใส่ตู้ไว้แต่คืนนี้ เพราะว่าเฮ็ดตัวใหม่ก่อนมันมันเอามาใหม่มันเฮ็ดง่ายมันบ่แล้ว
ยามป่าเด้พี่น้องยามป่าช่วงนี้ก็ได้ปลามาแล้วก็เฮ็ดแห้ง
ทั้งอบ
ตอนไปถ่ายน่ะบ่ได้เดะ
ทั้งอบ
แต่ว่าตอนบ่ได้ถ่ายหั้นได้
ไปตึกกลางคืน
ส่วนหลายสิได้ตอนกลางคืนเด้อเขาเจ้าไปตึกกลางคืนแต่ว่าที่บ่ได้ไปถ่ายคลิปหั้นนะพี่น้อง
สามคืนแล้วบ่ได้นอนพอน้องนิว
<laughs> พอน้องนิวไปตึกเป็ด ไปตึกแฮ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่เอาไปขายปลาน้อยเฮ็ดแห้ง
ปลาดุกหันคายปลาน้อยเฮ็ดแห้ง ถึกแฮหมดเลยบ่นี่กะ
อืมมีแต่ตัวน้อย
ปลาขะแยงเออปลาขะแยงก็ขึ้นมาฮอดห้วยเนาะ
เหลือเอาไว้
มันที่เนาะ ปลาขะแยง
ไม่เฮ็ดแห้งอีก
ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลาแห้งที่ แม่น้องนิวย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันบ่มีแดดหั้นนะก็เลยว่าได้ย่างเอา นี่
ปลามีแต่พอดีเฮ็ดแห้ง
มื้อนี้ว่าสิซักเครื่องก็ยังบ่ได้ซักซ้ำ ตู้ซักผ้าตายแล้วพี่น้อง
จะได้ซื้อใหม่
ซื้อมาตั้งแต่สองพันสิบเอ็ด
จะได้ซื้อใหม่แล้วมันอันนี้อิหยังมันก็เพหมดเลย
ตายเรียบร้อยแล้ว
อันอิหยังก็
ยังพี่
อ้าวอันนี้มอเตอร์เพ
อืม
แล้วก็อันตัวอันอันอัน น้ำเขาก็ ใส่บ่ได้ต้องใส่ประตูน้ำแล้วก็อันตัวที่เป็นลูกบิดปิดปิดอันตัวที่มันซักผ้าก็เพหมดเลย ว่ามันหลายปีเลย
ใส่หนักหน่วงขนาดพี่น้องใส่ตั้งแต่เรือนในยันเรือนนอกเลย
จักสิว่าจะกี่คนซัก
ใส่ หมดครอบครัว อวสานตู้ซักผ้าสองพันสิบเอ็ด
คันมาคันรุ่นนี้คันซื้อใหม่จักเท่าไหร่เนาะฮอดบ่แปดพันเจ็ดพัน
ฮอดนั่นแหละ น่าจะซื้อโตอันอัตโนมัติบัดนี้ ใส่เทื่อเดียวตั้งค่าจบเอาออกไปตากโลด
มันก็แพงแต่ว่ามันเป็นหมื่นปลายบ่
มันก็มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ แต่ต้องได้ได้น้ำเต็มก่อนจั่งซักเพราะบ่ให้น้ำขาดเด้อตัวน่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาพี่น้องเปิดดูเด้อ ปลาที่กำลัง ตากบ่ให้มันมีควันเด้อมันสิคิว
โอเคค่ะไม่ใช่คนนี้ ตก
อืม พี่น้อง ปลาน้อยเอาสารทานใส่ทั้งลมแล้วก็ย่างบ่ได้ปิ้งตินี่ย่างซื่อๆแม่ทิพย์มาแล้วเบิ่งดูพี่น้อง
มันแห้ง ตึกสะดุ้งได้วันนี้ก็ได้ กูมือ
สามมื้อแล้วกับการย่างปลาพี่น้อง
อย่างกัด เสียดาย เดี๋ยวมันเน่า
มันบ่มีแดดเลยหลายมื้อแล้ว อันนี้เป็นปลาที่ หายังอีกอยู่ในอีกเด้พี่น้องยังบ่ได้หมดแต่ทำนี้เลย ยังอยู่ใน
สุดหนึ่งอันนี้มือนั่นก็ มือนั้นก็ช่องเต็มทงช่องทงบางใหญ่ ตัวที่แล้ว อันนี้ก็ช่องทงและอันนี้ยังตัวยังบริยางยังบริเอือบก็มี
ปลาที่ว่าย่างแล้วพี่น้องก็จะมาไว้อยู่นี่ เนี่ยบ่ให้มันบ่ให้มันเปียกค่ะนะ จะมาไว้นี่ สามสันนี่ ฝนตกลิ้นพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปไส แต่ว่าอยู่แก่งกอกหั้นน้ำท่วมเด้พี่น้องบางบ้านทางไปบ้านบึกดงหรือว่าไปโรงเรียนบอนที เขาไปช่วยเหลือตอนนั้นนะ บอนทางไปบ้านแขที่แขออกตอนนั้นเด้พี่น้อง ตอนนี้ละเป็นน้ำท่วม บ่ฮู้ว่าตอนนี้ลงหรือยังเห็นเพิ่นเอาลงมื้อเช้านี่ก็คือว่ายังน้ำลายอยู่ บ่แน่ใจว่าทางนั้นฝนตกตื่มอีกบ่หรือว่าจั่งใดแต่ว่าทางบ้านทิพย์ตกหน่อยเดียว ตกหน่อยเดียวแล้วก็บ่ได้ตกอีก อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง บ่ได้ไปเลยพี่น้องฝนตก <laughs> เออเข้าสวน เข้าสวนให้ทุกมื้อก็ได้ สำหรับคลิปนี้ที่ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เรียนมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี